ครับสวัสดีพี่น้องญาติธรรมครับ ก็เป็น <coughs> ปฏิปทาพ่อแม่ครูอาจารย์ วัดป่า สายหลวงปู่มั่น สายหลวงตามหาบัวเมื่อใส่บาตร องค์พ่อแม่ครูอาจารย์แล้วคณะศิษยานุศิษย์ก็ จะได้ทำการอุปถากล้างเท้า ถวายพ่อแม่ครูอาจารย์ ครับในเช้าวันนี้ก็ มีท่านนายแพทย์พุทธลักษณ์ดีศิลป์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าคันโท ก็ มาใส่บาตรร่วมกับคณะญาติธรรม แล้วก็ได้ล้างเท้าอุปถาก องค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่พรหมสัจจวโรครับ ในเช้าวัน พฤหัสบดีที่ เจ็ด กันยายนสองห้าหกหก ครับก็น้อมส่งภาพบรรยากาศให้พี่น้องญาติธรรมครับ ร่วม อนุโมทนาสาธุบุญในเช้าวันนี้ครับ ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ครับผม
ให้ปิดกล้องน้ำเนี้ยที
สาธุครับผม